บุฟเฟ่ไก่ทอดราคาเริ่มต้น เก้าสิบเก้า บาท อืม อืมอร่อยเลย เนื้อฉ่ำมากแล้วก็แน่นมากก็มีความเค็มๆเบาๆ นี่ราดไป
ข้นอยู่
ขอได้ไม่อั้นนะครับทุกคน มันนุ่ม
นุ่มเลยนะ
เอ็นแบบเปื่อยไปเลยอืม
อืม
เจอคุณลุงข้างล่าง คุณลุงข้างล่างบอกว่าจองหรือยัง ถ้าไม่จองนี่ไม่ได้กินนะ
อ๋อเหรอ
เออ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการอร่อยบอกต่อนะครับ อร่อยบอกต่อ อี พี นี้นะฮะ ขอซาวเสียงสักนิดนึงก่อนว่าไหนใครชอบกินไก่ทอดบ้างฮะ ยกมือขึ้นนะครับ หรือว่ากดไลค์กดไลค์ให้ก่อน ชอบกินไก่ทอดก็กดไลค์ให้ก่อนนะ
ยกมือไง
ยกมือชอบกินหมดเลยอ่าอี
กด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 
พี นี้นะครับทุกคน บอลจะพาทุกคนนะฮะ มากินไก่ทอดบุฟเฟ่ทุกคนซึ่งร้านเขานะฮะอยู่ข้างหลังนี่เลยชั้นสี่นะครับ
อืมหือ
ชื่อว่า Morimoto นะครับ ซึ่งปกติร้านเขาก็จะเป็นเหมือนอิซากายะ
อ่าฮะ
ที่แบบขายแบบทั่วไปอยู่แล้ว แต่ตอนนี้ภายในช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมงครึ่งราวๆนี้แหละเขาจะเปิดเป็นบุฟเฟ่ไก่ทอดครับทุกคน ซึ่งราคาเริ่มต้น เก้าสิบเก้า บาทสำหรับผู้หญิง แต่ผู้ชายอ่ะ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท ไม่แน่ใจเดี๋ยวขึ้นไปถามราคาอีกที เพราะตรงเนี้ยเขียนว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท อ่ะพูดง่ายๆว่าบุฟเฟ่ไก่ทอดในราคาไม่เกิน สองร้อย บาทแน่นอน มีเวลากินหนึ่งชั่วโมง
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องรีบขึ้นไปแล้วครับ เราจองไว้แล้วทุกคน ไปตามบอลมาเลยฮะ ชั้นสี่ครับ ไป
ซาวเสียงกับซาวข้าวเหมือนกันปะ
ซาวเสียงกับซาวข้าวไม่เหมือนกัน
อ๋อโอเค
ใช่ซาวเสียงก็ใช้เสียง ซาวข้าวต้องใช้กำลัง
ใช้กำลังเลย
เออ ซึ่งตึกที่บอลอยู่เนี่ยนะครับ เรียกว่าอาคาร number one นะครับ เราก็จะขึ้นไปชั้นสี่นะครับ ทุกคนเอามาแล้วดิ เก็บละ ไป โอ้
อื
กลิ่นแบบความญี่ปุ่นคือเตะจมูก
ม
เมื่อกี้เจอคุณลุงข้างล่าง คุณลุงข้างล่างบอกว่าจองหรือยัง ถ้าไม่จองนี่ไม่ได้กินนะ
อ๋อเหรอ
เออ บรรยากาศก็จะแบบค่อนข้างแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยอันนี้นี่เป็นเอ่อ
อ่า
สวัสดีค่ะ
เจ้าของร้าน แฟนเจ้าของร้านเนี่ยแหละใหญ่กว่าเจ้าของร้านก็คือคนนี้นะครับ
ใช่
คือตอนแรกอะผมหาข้อมูลมาใช่ป่ะครับ เห็นบอกว่าผู้หญิงคือ
ค่ะ
เก้าสิบเก้า บาท ถ้าเป็นบุฟเฟ่ต์ถูกไหมครับแล้วถ้าเป็นผู้ชายฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ ผู้ชาย ร้อยสามสิบเก้า ค่ะ
อ๋อ แสดงว่าข้างล่างราคาคือเพิ่งปรับขึ้น สิบบาท
ใช่
หนึ่งร้อยสามสิบเก้า
ใช่ค่ะ
เริ่มต้น ทานได้หนึ่งชั่วโมง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทั้งผู้หญิงผู้ชาย
ใช่ค่ะแต่ก็จะมี
อ๋อ
อ่า บวก แวต เพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ น่ะค่ะค่ะ
บวกแวตเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้ามีกับเรียกว่าอะไรกับแก้มเหรอข้างข้างเครื่องเคียงเอ่อส้มตำแกงกะหรี่
เครื่องเคียงเครื่องเคียงค่ะ ค่ะ
แกงกะหรี่กับข้าวรู้สึกต้องเสียเพิ่มไหมฮะ
อ๋อ ใช่ ใช่ค่ะ จ่ายเพิ่ม สามสิบเก้าบาท
สามสิบเก้าบาทก็คิดมาแล้วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด
ก็จะเป็น
บาท
อ่า ถ้าไปบวก
อืม
แวต ทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือผู้ชายจะตก ร้อยเก้าสิบ บาท
อ่ะพูดง่ายๆเห็นไหมบอกแล้วเมื่อกี้ที่ข้างล่าง
สองร้อยมีทอน
สองร้อย มีทอน ซึ่งบุฟเฟ่ต์เนี่ยฮะก็คืออยู่ในช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงถึงกี่โมงครับ
บ่ายโมงครึ่งค่ะ
บ่ายโมงครึ่งก็แค่สองชั่วโมงครึ่ง
ใช่
ต้องรีบมาต้องรีบมา
เดี๋ยวตีเลยต้องรีบมาต้องรีบมาอันนี้มีนานยังฮะบุฟเฟ่ต์
ๆต้องรีบมานะคะ โอ๊ย ตั้ง โควิดอะค่ะ
อ๋อเราไม่เคยรู้เลยอ่ะแล้วเห็นเขาบอกว่าไก่ที่นี่แบบพิเศษ
โควิด
กรอบแน่นอนไม่ต้องห่วงเพราะว่าทอดสองรอบเลยถูกป่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าหูหิวแล้วนะจริงๆเราอย่าเสียเวลาเลยตอนนี้เดี๋ยวเราหมดเวลาผมได้นั่งตรงไหนครับผม
มา
อ่าโต๊ะสองค่ะ
ไปเลยดีกว่าโต๊ะสองได้ครับมื้อนี้ไม่ยากกินได้ทุกคนไม่มีเนื้อ บุฟเฟ่ไก่ทอดอันนี้คือมีให้เลือกเป็นเซตหรือเป็นอะไรยังไงไหมครับเมนูหรือมีแค่นี้เลย
อ๋อมีแค่นี้ค่ะเราใช้แค่ส่วนเดียวก็คือสะโพกไก่
อ๋อแค่นี้เลย อ๋อผมจะกินกี่จานก็ได้
ใช่จะกินกี่ชิ้นก็ได้แล้วในนี้ขอได้หมดเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อในนี้ขอเพิ่มได้หมดสมมุติอันนี้คือไก่ทอด
ใช่ค่ะ ค่ะ
ส่วนสะโพกอะฮะ
ใช่ค่ะส่วนสะโพก
สะโพกอ่าแล้วอันนี้คือส้มตำปูปลาร้า
ปลาร้าไม่มีปูค่ะแต่ว่าเป็นปลาร้าใช่ค่ะ
ส้มตำปลาร้าอืมอันนี้ฮะ
อันนี้สปาเกตตี้ค่ะ
สปาเกตตี้อันนี้ก็ผักสลัด
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นซอสไข่อันนี้อร่อยมากนะคะ
อันนี้คืออะไรครับ ซอสไข่ อร่อยมากอร่อยทุกอันเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าส้มตำอร่อยมากนะที่นี่แสดงว่าอร่อยทุกอันที่จริง
ค่ะอร่อยค่ะอร่อยอร่อยทุกอันค่ะ ส่วนที่ลูกค้าจะทานเป็นเซตก็มีนะคะมันจะ
อ่ามีตรงนี้ด้วยเป็นแกงกะหรี่อะไรครับ
อันนี้จะเป็นแกงกะหรี่นะคะ อันนี้เป็นแกงกะหรี่ทำจากน้ำซุปไก่
อ่า
ซุปไก่ อันนี้จะเป็น
ซนละ ซนละ
ข้อไก่แล้วเราอ่ะเอามาตุ๋น
อันนี้อยู่ในบุฟเฟ่ด้วยไหมครับ
ใช่อยู่ในเอ่อเซตข้าวค่ะขอได้เหมือนกัน
เซตข้าวโอเคก็คือต้องสั่งเพิ่มผมเอาแบบ full set เลยผมอยากได้ข้าวได้แกงกะหรี่ได้
เออ
ได้ค่ะ
เอ็นได้ซุปด้วย
เออ
ได้ค่ะ
นะเอาเหมือนกัน
ใช่เหมือนกันพี่
นี่ก็เหมือนกันเอาให้หมดหรือเอาแค่ไก่
ธรรมดา
จริงเหรอ
เฮ้ยทำไมเราเพเคป่ะ
ไม่หนูไม่ไม่ไม่ค่อยชอบกินแกงกะหรี่เท่าไหร่
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมชิมก่อนเลยผมคิดว่าผมน่าจะกินไก่ได้ไม่เกินแบบสองจานหรอกเอาจริงๆก็น่าจะสิบชิ้นนะอยากรู้อะครับมีใครแบบทานเยอะที่สุดพี่เคยเจอ
กี่ชิ้น โอ้
มีค่ะ
กี่กี่ชั้นที่แน่เสิร์ฟอย่างนี้กี่รอบ
ถ้าเป็นคน
คนทั่วไปเลยก็ได้
คนทั่วไปประมาณสี่สิบชิ้น
สี่สิบชิ้น
สี่สิบชิ้น
แล้วถ้ายูทูบเบอร์
ก็จะเป็นน้องน้องแฝด
น้องแฝดอ๋อไอเดอะ
อ๋อแฝด
น้องแฝดนะก็คือ
แฝด
ทำไมเราเรียกอย่างนั้น
ไอน้องแฝดเพราะว่าเป็นรุ่นพี่คีโอสนิทกัน
อ๋อสนิทกัน
ใช่เท่าไหร่
ยังไม่มีใครถล่มร้อยกว่าชิ้น
โห
จุ่ม
คนละ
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 ค่ะ
ถ้าผมกินไม่หมดปรับอ่ะ
ถ้ากินไม่หมดปรับค่ะชิ้นละยี่สิบบาท
โอ้ตายแล้วเดี๋ยวผมห่อกลับ
ได้ได้
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น ก่อนอื่นนะครับขอแนะนำก่อนเลยเรื่องน้ำจิ้มของเขานะครับมีสามแบบทุกคนน้ำจิ้มนะฮะอันนี้เป็นมายองเนสผสมกับน้ำจิ้มไก่นะฮะทุกคน
แปลกมาก
นี่เออเอาไว้ราดได้แล้วก็อันนี้เป็นมายองเนสผสมกับซอสพริกส่วนอันนี้นะครับเป็น
จิ้มไก่
น้ำจิ้มไก่ เออใช่น้ำจิ้มไก่อย่างเดียวอืมก็เดี๋ยวเราเริ่มลองเลยดีกว่า ลองไก่ธรรมดาก่อนเลยยังไม่จิ้มอะไรเลย อืม อร่อยมาก เนื้อฉ่ำมากแล้วก็แน่นมากแล้วก็ก็มีความเค็มๆเบาๆอืมซึ่งแบบอร่อยเลย
สะโพกไก่มันใหญ่ขนาดนี้เลย
พี่เขาบอกว่าเขาเอาเนื้อสะโพกใช่ไหมแล้วมาเลาะกระดูกออกพอไปโลอ่ะมันก็หนา
อ๋อ
อืมมีหน้ามันเป็นโลใช่ไหมเนี่ยอืมถ้าถามว่ากรอบไหมในส่วนของแบบสะโพกอ่ะก็คือ
ใช่
ครับ
กรอบ
ก็ถือว่ากรอบเลย
อืม เดี๋ยวลองบีบซอสดูนะ อืม อืมอร่อยเลย
ใช่ไหม
ให้ความแบบเปรี้ยวๆเผ็ดๆหวานๆ
อ่า
อืมเดี๋ยวลองชิมเครื่องเคียงเขาหน่อยนี่หมดไปแล้วนะหนึ่งชิ้น ไข่ขาวใช่ไหมดีมากแต่ไม่ค่อยชอบ
มีหอมใหญ่
มีหอมใหญ่แต่ว่าหอมใหญ่เป็นเศษกินได้
กินได้
อืมถือว่าอร่อย
เราไม่เห็นเป็นลูก
อันต่อไปเป็น
สปาเกตตี้
สปาเกตตี้สปาเกตตี้แบบเหมือนผัดแห้งปะ
ใช่ไหม
เส้นแบบลวกมากำลังดี
อืม
อืมไม่ได้แข็งเกินไปแล้วก็ไม่ได้นิ่มเกินไปกำลังโอเคเลย อืม
เมื่อกี้เมื่อกี้
เซตในทั้งเซตที่จริงก็จุกแล้วเนาะอืม
อืม
แต่สำหรับคนที่แบบกินจุชอบกินเยอะอะไรเงี้ยก็ยังไงก็คุ้มอยู่แล้วในราคานี้อืม
อ่า คือจริงๆกินสองจานบวกข้าวก็ไปก็
คุ้มแล้ว
ก็คุ้มแล้ว
อืมเดี๋ยวลองชิมอันนี้ดูส้มตำปลาร้าอืมกลิ่นดีอ่ะ อืมอร่อยจัดเผ็ดจัดจัดเลยพี่บอลกินไม่ได้
อร่อยจาน ปลาร้าครับ
เผ็ดจัดเพราะพริกเกินสิบเม็ดอะ
พี่บอลไม่เอาพี่บอลก็บอกเขาได้
เลือกได้หมดเลย
เอาเหรอ
ใช่เลือกได้ว่าเราเครื่องเคียงเอาอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
นี่ว่าส้มตำอ่ะที่เขาอาจจะมามันอาจจะขัดหน่อยกับพวกนี้
อ่าอ่า
คิดว่าความชอบส่วนตัว
เกียร์ไก่ทอดไง
กินกับไก่ทอด
เบสิกคนไทยอ่ะ
ดีอืม
ส้มตำไก่ทอด
เฮ้ยอร่อยอร่อยหมดเลยทุกอย่างอร่อยจริงๆ อืม เดี๋ยวลองซอสอื่นบ้างพี่บอลหิวอีกแล้วตอนนี้
กินเยอะก็ไม่ได้
กินข้าวเช้ามาปะเนี่ย
ยัง
อันนี้เป็นซอสที่พี่บอลชอบกินใช่ไหมซอสพริกบวกมายองเนสนะ
ใช่ ใช่
นี่ถ้าเป็นแบบสูตรบอลนิดนึงมันก็ใส่พริกหน่อยเพิ่มความเผ็ดแต่ว่าพริกญี่ปุ่นมันไม่ค่อยเผ็ดอยู่แล้วมันจะได้แบบ
อ๋อ
texture texture นิดๆแล้วก็แบบไม่รู้ว่าชอบนี่อุ๊ย
อุ้ย
อุ๊ยราดเยอะไปหน่อย อืม อืมอืมอร่อยอืม
อืม
อร่อยเลยอันนี้อันนี้ก็น้ำจิ้มไก่ปกติป่ะ
อ่ะลองดู
นี่ปกติน้ำจิ้มไก่ปกติครับ อุ้ยหมดอีกชิ้นนึงละ
มันเร็วเร็วอ่ะมันแบบเกมเร็วอ่ะอ่ะเมื่อกี้พี่ยิงกินทั้งชิ้นเลยนะคำเดียว
ขอลองซดซุปหน่อย เป็นเหมือนนี่ซุปไข่นะครับทุกคนแล้วก็มีสาหร่ายโหแบบ ไม่หวงเหวงอ่ะ คล้ายๆซุปไข่น้ำ
เหมือนเหมือนเหมือนไข่น้ำบ้านเราป่ะ
แต่ส่วนตัวรู้สึกว่าค่อนข้างเค็มไปนิดหนึ่ง
ความเครื่องปรุงญี่ปุ่นที่เอาไว้ทำซุปมันจะเค็ม
น่าจะใสกว่านี้หน่อยเพราะว่าไก่ก็ค่อนข้างมีรสเค็มแล้ว
อ่า
น่าจะแบบ light กว่านี้นิดนึงเออก็คือ
อืม
perfect แต่ว่าอร่อยนะไม่ได้ไม่อร่อยคนที่ชอบกินเค็มก็อาจจะชอบเลย love เลยกินข้าวแกงกะหรี่กันเถอะอันนี้เหมือนเป็นอะไรนะเอ็นข้อไก่เขาหรอ
อ่าเอ็นเอ็นข้อ
ใช่คือเขาที่เขาเลาะพอกระดูกมันจะเหลือเอ็นอ่ะ
อืมมาจากอันนี้แล้วเหลือแล้วก็มาใช้เป็นตุ๋นเอา อืมอร่อย อร่อยเลยเนี้ย เหมือน feel แบบไก่ตุ๋นชิ้นเล็กอะ
เออมันจะบอกว่าเหมือนไก่เปื่อยป่ะ
เหมือนไก่เปื่อยแล้วก็ตุ๋นมาดีมากหอมแล้วก็ เออถ้า work มากราดเลยเป็นข้าวแกงกะหรี่ไปเลย
แกงกะหรี่ข้นอยู่นะ
นี่ราดไปเลยแกงกะหรี่ข้นอยู่ใช่ขอได้ไม่อั้นนะครับทุกคน อืม อร่อย อมหวานหวานหน่อยอืมก็ดีตัดกับความเค็มแล้วก็ความเลี่ยนตรงนี้ได้ดีมากยิ่งทำอะไรแยกชิ้นส่วนหนังกับเนื้อเหรอ
<laughs> อยากกินหนังแยกไว้ มันต้องมีคนที่แบบกินแบบแยกอ่ะ มีเยอะ อืมเอาหนังออกมาก่อน
ไก่ชิ้นใหญ่จริง ทำสักครึ่งหนึ่งก็น่าดีกว่านี้ฮะ แต่นี้พี่น่าชอบมันนุ่ม
นุ่มเลยนะ
เอ็นแบบเปื่อยไปเลยอืมส่วนตัวบอลว่าถ้าใครแบบเฉยๆกับอันเนี้ยสามอย่างนี้นะแกงกะหรี่ข้าวซุปกินแค่นี้เลยเติมได้เรื่อยๆ
อืม อืม
อืม สามชิ้นก็จุกนะตอนนี้
นี่นี่ไปต่อไม่ได้
อ่ะ
กินเรื่อยๆเดี๋ยวให้พี่บอลชิมก่อน
เบรกเหรอ ได้ครับ
หมดแล้วเครื่องหมดเกลี้ยงเลยอ่ะ ชื่นชอบส้มตำสุดๆอร่อยมากเลย
ส้มตำอร่อย กินไปเรื่อยก็ไม่ได้เผ็ดมากนะนี่
ส้มตำพร้อมไก่ทอดในคำเดียว อย่างนี้ได้ ไก่เข้าไปทั้งคำเลยเหรอ
อีกพักนึงอ่ะก่อนนะพูดได้
ดี ไม่แปลกใจที่คนจะกินได้เยอะ เออไก่มันไม่ได้แน่นแบบเป็นเนื้อล้วนๆอ่ะ
อืม
เหมือนอก
อ่าใช่
อกความแน่นเร็ว
ใช่
อันนี้มันมีความโลว่ามันเลยมีมีมีช่องอากาศอ่ะ
ใช
พอ่กินแล้วมันเลยแบบรู้สึก ดี ต้องกลับมากินอีก
ทั้งคำอีกแล้ว ปากสั่นมากเมื่อกี้
เอาจริงๆถ้ากินแล้วเกาขึ้นอ่ะก็คุ้มค่าอยู่
บอลหมดแล้วนะห้าชิ้นแรก
อุ้ย นี่ยังเหลืออยู่เลยอ่ะเข้าใจทำไมเขาถึงคิดผู้หญิงเก้าสิบเก้าบาท
อิ่มแล้วกินไปกี่ชิ้นครับ
พี่เหรอแปด
หก
สี่ ประจบ
พูดไปก็อายคนอื่น
ไม่มันคือจริงๆแล้วชิ้นมันใหญ่จริงๆเว้ยทุกคนคือแบบเราคือกินได้ไม่เกินคนละสิบชิ้นหรอกนึกออกปะ
ไม่เออ แต่เราไม่ได้กินแค่ไก่ไง
เออเรากินอย่างอื่นด้วยสปาเกตตี้ทุกอย่างบอลว่าเครื่องเคียงอร่อยถ้าไก่คืออร่อยแล้วเครื่องเคียงก็คืออร่อยเหมือนกัน
เรากินข้าว ใช
อร่อยแบบไม่แพ้กันเลยเฮ้ยแบบคุ้มค่ากับราคานะแล้วก็รสชาติดีหมดเลยทุกอย่างอาหารของเขาโอเคมากๆแล้วก็ถ้าใครอ่ะแบบสนใจมาอยากมากินเหมือนบอลนะครับบอลแนะนำนะครับให้โทรจองก่อนเพราะว่าร้านเขาคนเยอะมากๆตอนนี้คือเต็มร้านแล้ว
่ จริงจริง ใช่ครับ
เออแล้วก็เดี๋ยวบอลจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ข้างล่างนี้นะครับก็เขาเปิดประมาณสองชั่วโมงครึ่งเอง สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมงครึ่งแค่นี้ก็ปิดแล้วลองมากินกันได้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้รายการอร่อยบอกต่อด้วยหรือถ้าใครนะครับมีร้านไก่ทอดเด็ดๆอะไรเงี้ยบอกกันมาได้นะไม่ต้องบุฟเฟ่ก็ได้ก็
มีมีเรามี
มีอีกแล้วเหรอเออก็เดี๋ยวมากินอีกได้
จะให้เป็นเกาให้ได้นะ
เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย